แกยังบอกแล้วว่า แกอาจจะไม่ค่อยโกรธแต่แกน้อยใจ เออ แกน้อยใจ แกบอกแกน้อยใจมาก ซึ่งทำกับแกแบบนี้ อ่า แกไม่เคยคิดเลยว่า แกจะถูกกระทำหักหลังแบบขนาดนี้ ทั้งนี้แกก็ให้ใจคิดดูนะช่วยทุกอย่าง อ่า เลี้ยงก็เอามาเลี้ยง ดูแลก็มาดูแล เห็นไหม อ่า ช่วงเกิดเหตุการณ์ก็แกก็ช่วยทุกอย่าง ช่วยหาช่วยติดต่อนู่นประสานงาน ทำตั้งแต่จนเสร็จอะจนแกเป็นออกจากป่าเป็นคนสุดท้าย แกว่าอย่างนั้นเลยนะเออ แกต้องยืนอยู่เป็นคนสุดท้ายอะเพื่ออะไร เออ เพื่อรักษากองไฟเอาไว้ ไม่ให้มันดับ เห็นไหมแกทำทุกอย่าง คนอื่นเปิดตูดไปแล้ว เอฟ ซี <laughs> เออ คนอื่นเปิดตูดไปหมดแล้ว เออ เห็นไหม แต่ยกเว้นลุง แกก็ดู แล้วจะหาว่าแกมีพิรุธอีก เอาซวยอีกนะ แกอยู่เป็นคนสุดท้ายก็จะพยายามจะยัดเยียดให้แกมีพิรุธอีก นี่แหละคนเราเออ อะไรก็แล้วแต่ เป็นพิรุธหมดอ่ะ อืม เห็นไหมคนเรามันจะจ้องจะเล่นงานกัน มันก็ทำทุกวิถีทางแล้ว ถามว่าคนอื่นมีพิรุธไหม มีเยอะแยะ ถ้าพูดอย่างนั้น มีเยอะแยะ อืม หาข้อมูลมานะครับ หาเหตุผลมาเล่นงานเขานะ เออ พูดง่ายๆ แกเป็นคนธรรมดาที่สุดอะ เป็นคนธรรมดา ธรรมดาที่สุดเลย นะ เป็นคนที่ไม่ได้มีอะไรเลย เล่ห์เหลี่ยมหรืออะไรมากมาย เอาพูดง่ายๆ นี่แกจะเป็นคนพูดโผงผางโผงผาง แต่พูดง่ายๆ การกระทำนะครับ การกระทำของแก เออ มันมองเห็นอยู่แล้วนะครับ เอฟ ซี นะ มันมองเห็นอยู่แล้วว่า แกไม่ได้มีเจตนา แล้วก็ไม่มีมูลเหตุที่จะต้องทำ เวลาก็ไม่ได้กันอีกต่างหาก เออ แต่เขาก็พยายามจะดึงเวลามาให้ บางคนก็บอก เอ้า แต่เก้าโมงไปไหน เก้าโมงก็อยู่ในนั้นเนี่ย <laughs> เออ ก็บอกแล้ว คุยแล้ว คุยยาว คุยซ้ำซากอยู่นะ แต่สื่อก็ไปลงนะครับ เออ สื่อก็ไปลง เอาไปลงบอกว่า ปากเอกเขาก็บอกว่า เก้าโมง เขาเจอ เก้าโมง เขาว่างั้น เออ เขาบอกไม่ใช่ คุณผิดแล้ว เออ ถ้าวันวันอื่นน่ะ ก็ไม่แน่ ถ้าเป็นวันอื่นน่ะ นะ วันอื่นน่ะใช่ แต่วันนั้นน่ะไม่ใช่ วันแรกน่ะไม่ใช่เลย เนี่ย แค่นี้มันก็ฟังออกแล้ว ก็ไปเชื่อคน เชื่อแบบเป็นตุเป็นตะ เออ พูดง่ายๆอ่ะ ประจักษ์พยานอ่ะเพี้ยนหมดเลย <laughs> มีตรงอยู่คนนึงมีตรงอยู่คนนึงไอ้คน ที่อยู่ที่นู่นอ่ะ ไอ้ที่เห็นที่เห็นเด็กวิ่งไปวิ่งมาน่ะคนนั้นน่ะพูดตรง ใช่คนนั้นน่ะใช่เลย อ่าคนนั้นน่ะพูดตรงไปตรงมาแต่คนอื่นเนี่ยไม่เคยเชื่อเลย เอาจริงๆไม่เคยเชื่อเพราะว่าเวลามันมันดิฟกันมากเกินไปเวลามันเหลื่อมล้ำกันเยอะ เวลามันเหลื่อมกันเยอะไงแอดถึงไม่เชื่อไง เออ แต่ว่าถ้า คนอื่นเนี่ยแอดจะเชื่อ อืมจะเชื่อเขาอยู่เพราะว่าเขาพูดแล้วมันตรงไง แล้วเวลามันก็ใกล้เคียงกันเออมันก็เลยเข้า คุยกันได้เข้ากันได้แต่คนอื่นเนี่ยอย่างปากเอกเนี่ย ไม่เชื่ออันนี้ยิ่งไม่เชื่อเลยนะ มันมันมองเห็นชัดเจนแล้วก็ อ่า เก็บฟืน เก็บฟืนก็ไม่ได้ อันนั้นอ่ะ แอดไม่รู้เขาเอาไปพูดยังไงอ่ะนะแต่กลับมาก็ไปอีกอย่างเป็นคนละเรื่อง เออแต่จริงๆแก ทุกคนเขารู้กันดีในนี้หมดอะว่าแกไม่ได้ไปไหน แกไม่ได้เห็นอะไรทั้งนั้นเลย ไงออกมาแบบนั้นก็ยังงงอยู่ทุกวันนี้ชาวบ้านก็ยังงงเลย แต่เขาก็พูดไม่ได้ พูดเยอะไม่ได้อะ เออเขากลัวมีปัญหานู่นนี่นั่นก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เออนี่น่ะ คือเป็นในหมู่บ้านเนี่ยเป็นชนบทไง ลองเป็นในเมืองดูสิ เออเขาคงจะไม่ได้มาพูดแบบนี้ แล้วก็ กล้องวงจรปิดก็คงจะมีเยอะแยะมากมายถูกไหม เออถ้ามีกล้องวงจรปิดมันจบไปแล้ว เอฟ ซี นะ ฉันบอกเลยเลยมันจบไปแล้ว แต่เหมือนปัจจุบันเนี่ยกล้องวงจรปิดเพียบเลย พอมันเกิดเหตุปุ๊บเนี่ยมีแต่กล้องวงจรปิดเอามาติดไว้เต็มเลย เออมีตรงนู้นมั่งตรงนี้มั่งเพียบเลย ถามว่ามันดีไหมดีสิกล้องวงจรปิดมันดีอยู่แล้วนะครับมันไม่โกหกใครไง โกหกไม่ได้ มันชัดเจนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแอดเชื่อแอดเชื่อได้นะเชื่อใจนะครับว่า เอ่อที่แก ต่อสู้เนี่ยแกสู้ในทางที่ถูกแล้วล่ะ แกไม่ย่อท้อไม่ท้อถอยนะครับ แล้วไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ยังไงแกก็จะสู้หัวชนฝาเลย <laughs> เอาจริง แกบอกแล้วไงสู้หัวชนฝาเลย ไม่มีถอยไม่มีท้อนะครับ ดูกันไป เอฟ ซี คุณแสงระวีคุณเอ็มโมบายนะครับ คุณคำไมนะครับผม ก็ทักทายกันไปนะ เอฟ ซี เนาะ นี่แหละ คนเราก็ นะลุง ไอ้ก็เห็นใจแกนะ ถึงแกจะเป็นแบบนั้นนะแต่แกก็เป็นคนซื่อๆนะ เป็นคนที่จิตใจที่ไม่ได้มีอะไรกับใครหรอก ปากร้ายใจดีอ่ะประมาณนั้นอ่ะไม่มีอะไร ถึงแกจะเป็นคนเวิร์กวากเวิร์กวากเนี่ยก็ใช่อยู่ เออแต่ว่า แกก็ไม่ได้มีอะไรกับใคร แต่บางคนเขาก็ไม่ชอบ หลายคนเขาก็ไม่ชอบ โดยเฉพาะสื่อ สื่อหลายช่องเขาก็ไม่ชอบนะ อืมไม่ชอบแกพูด ขวางขวางพูดเวิร์กวากเวิร์กวากอ่ะทีเล่นทีจริงอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> เออเขาจะไม่ชอบอย่างนั้นแหละ นะ เขาไม่ได้พูดแบบซื่อๆไง เขาพูดมี มีเลขสไนคล้ายๆอย่างนั้นแหละเออ เขาก็เลยเขาก็เลยเชื่อมั่นว่าแกเป็นคนทำแต่ว่าเขาก็พยายามหาเหตุผลนะครับเขาไม่มีเหตุผลไง เออ เอาแค่เหตุผลมาหักล้างก็ไม่มีแหละเวลาก็ไม่ได้เวลาทำก็ไม่มีไม่มีอะไรสักอย่างนึงแอดไม่เคยเห็นนะมันเข้ากันสักอย่างอันเนี้ยเหลวเละที่สุดเลยแอดแอดพูดได้เลยนะงานเนี้ยเหลวเละที่สุดเลย เออเราจับได้หมดเลยว่าเวลามันก็ไม่ตรงกันเวลาก็ไม่ได้เวลาเกิดเหตุกับเวลาแกอยู่ก็ไม่เข้ากันเอามาได้ยังไงไม่เข้าใจเหมือนกันเรื่องเนี้ย เออเอามาได้ยังไงเอาแกมาได้ยังไง เออเวลาเกิดก็ไม่ไม่ตรง เออแล้วแล้วแกจะไปเอาตอนไหนวะยังงงอยู่เนี่ย <laughs> เวลามันเกิดไปแล้วเกิดเหตุมันก็เกิดไปแล้วแกกลับมามันก็เกิดไปนานแล้วด้วย เออ เห็นไหม ซึ่งก็ไม่ได้เกี่ยวกับแกเลย เออแล้วแกจะเดินไปหลังบ้านทำไม ไม่มีเหตุผลใดๆทั้งสิ้นเลย แล้วมันก็เป็นไปไม่ได้ด้วย แอดเห็นแล้ว อ่าพิลึกพิลั่น ในคดีนี้นะโคตรพิลึกพิลั่นเลย เออ พยายามจะแต่ละคนนี่ที่พูดออกมาเนี่ย เขาใช้จินตนาการทั้งนั้นเลย เอฟ ซี อ่าใช้จินตนาการขึ้นมาพูดมาเป็นจินตนาการว่าทำแบบนู้นทำแบบนี้แกเป็นคนทำงู้นถามว่าเขาเห็นไหมไม่อ่ะเขาจินตนาการเอาเอง <laughs> การตัดสินเป็นการจินตนาการเหรอถามหน่อยนะครับเออการตัดสินเนี่ยเป็นการจินตนาการใช่ไหมใช้จินตนาการเอาใช่ไหม นี่ไง เออมันไม่ถูกต้องจินตนาการเอาเนี่ย คุณต้องเอาหลักฐานมาสิถูกไหมเออเอา เอาหลักฐานมาคุณจะเล่นงานเขาได้เนี่ยคุณจะทำคุณจะจับเขาเนี่ยคุณต้องเอาหลักฐานเข้ามาให้จังๆให้จะๆเลยหลักฐานหาหลักฐานมาถ้าไม่มีหลักฐาน คุณก็ต้องปล่อยเขาไป เออถ้าไม่มีหลักฐานคุณก็ต้องปล่อยเขาไปเพราะไม่มีหลักฐานอื่นไง แต่อย่าไปจินตนาการสร้างมโนภาพขึ้นมาแบบนั้นแบบนี้มันไม่ใช่ไง เออมันเป็นไปไม่ได้ คุณคิดเอออห่อหมกไปเองอะ คิดไปเองว่าเป็นแบบนู้นเป็นแบบนี้น่าจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ แล้วคิดดูสิ ถ้าแบกคนไปเนี่ยเป็นชั่วโมงเนี่ยแบกคนไปเนี่ยมันจะไม่มี ดี เอ็น เอ ติดกันเหรอ เออไม่มีรอยนิ้วมือไม่มี ดี เอ็น เอ ติดกันเลยเหรอมันเป็นไปไม่ได้ เอฟ ซี ถูกไหม เออบอกว่าพลั้งมือไปทำให้สลบแล้วก็เอาไปเอาไปเอาไปซ่อนไว้ที่อื่น ซ่อนไว้ก็หมายว่าคุณทำอะไรคุณก็แบกเข้าไปไง <laughs> เอาแบกไปมันก็ต้องมี ดี เอ็น เอ มีอะไรแลกเปลี่ยนสารคัดหลั่งอยู่แล้วถูกไหม เนี่ยคิดกันง่ายๆ เอฟ ซี แต่ก็ไม่มีไง เออไม่มีเลยกับกับกวางน้อยก็ไม่มี เออก็ลุงแกก็ไม่มี เห็นไหมไอ้ที่เขาพูดขึ้นมาเนี่ยว่าไปซ่อนเอาไป จัดการนู่นนี่นั่นคือจินตนาการของเขาทั้งนั้นเลยเออมันไม่เป็นความจริงก็คือไม่มีใครเห็นนะ แล้วคุณจะไปคิดว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ได้ยังไงถามหน่อยเอาอะไรมาคิดนะ เอาอะไรมาคำนวณ คุณณรงค์นะครับสวัสดีครับผม เห็นไหมเอาอะไรมาคิดเอาอะไรมาคำนวณเนี่ยตรงเนี้ย ไอ้ก็งงกับเขาเหมือนกัน เรื่องนี้มันเป็นอะไรที่โคตรงงมากอ่ะ เออมัน คุณจินตนาการมาจินตนาการว่าเป็นอย่างงู้น เออแล้วก็บอกว่าคนเห็นเห็นตรงนั้นเห็นถามว่าเห็นยังไง เออเห็นเดินลงเขามั่งเห็นอยู่ตรงนู้นมั่งมีพิรุธมั่งแค่นี้เองเหรอ <laughs> ไทม์ไลน์ไม่ได้คุณทำไมไม่ดูไทม์ไลน์เขา เขาก็พูดให้ฟังอยู่คุณก็ไม่เอาไทม์ไลน์เขามาเขามีคนยืนยันได้คุณก็ไม่เอามาอีก เขาสามารถจะยืนยันได้ อ่าคุณจะจับใครเขาได้ได้เอาง่ายๆคุณจะเล่นงานเขาให้ได้คุณไม่ฟังฝั่งนั้นอีกฝั่งไม่ฟังเลย เอาฟังฝั่งเดียวไง นี่ไง สาเหตุเนี่ย ฟังฝั่งเดียวไง ซึ่งมันไม่ถูกต้อง คุณต้องเอาทั้งสองฝั่งที่มาหักล้างกันเออเอาทั้งสองฝั่งมาหักล้างมันจะได้หักล้างได้ อันนู้นใช่หรือไม่ใช่ก็เอามาหักล้าง เอาเหตุผลเอามาหักล้างกันเอาเวลาเอาอะไรมา แต่นี่ คิดว่าคาดว่าไปทางนั้นเลย คาดคะเนเอาทางนั้นเลย นู่นนี่นั่น คนที่เขาบอกจริงก็ไม่เชื่อ เออคนที่เขาพูดจริงๆก็ไม่เชื่อเขาคือสร้างขึ้นมาเองทั้งนั้นเลย สร้างมาให้ให้ใกล้เคียงกับแก สร้างเวลาให้มาใกล้เคียงกับแก เออถึงจะใกล้เคียงยังไงมันก็ไม่ได้อยู่ดีเพราะอะไร แกจะเดินไปได้ยังไงถามหน่อย <laughs> เออเวลาแค่เจ็ดนาทีเนี่ยถามหน่อยแกจะเดินไปได้ไง โอ้โคตรเป็นไปไม่ได้เลย แอดไม่เคยเชื่อเลยแล้วก็เวลาเกิดเหตุก็ไม่ตรงกันด้วย แกมาเก้าโมงครึ่งแล้วเก้าโมงครึ่งนี่มันผ่านเหตุการณ์ไปแล้วนะ เออมันเสร็จเรียบร้อยไปหมดแล้วมันไปหมดแล้วเขาทำไมไม่เอาไปคิดเรื่องนี้บ้าง เออมันเสร็จไปแล้วมันมันเกิดเรื่องไปหมดแล้ว แกเพิ่งมาเนี่ย แกมาถึงบ้านปุ๊บแกต้องออกไปหาเลยนะออกไปเลยนะ แต่แกก็ไม่ได้ออกไปถูกไหมล่ะแกก็ต้องเข้ามาอาบน้ำอาบท่าเพื่อเตรียมตัว นี่ไง เออแกจะเอาเวลาที่ไหนไปอ่ะถามหน่อย แต่เขาก็ไม่สนไงนี่ไงเขาก็ไม่สน เขาก็เชื่อ เออเขาก็เชื่อว่า เออว่าแกทำ เออทำอย่างนู้นทำนี้ แล้ว ทำไมถึงมั่นใจ เห็นเหรอไม่อ่ะ อ่ะคนเขาบอกมา <laughs> แล้วไอ้คนที่บอกมาเขาเห็นไหมแบกไปตรงๆก็ไม่เห็นอีก เอ้าแล้วคุณเชื่อได้ไงว่าเขาเป็นคนทำ เออเขาคิดไปเองไงคำนวณไปเองไงแต่ถ้าคุณมา ทำแบบใจกลางๆนะทำแบบใจกลางๆแล้วมาดูไทม์ไลน์ของแกเนี่ย เขาต้องคิดไปอีกแนวหนึ่งคือ เราต้องทำใจกลางๆ เออค้นหาแบบกลางๆเอาแบบ ไม่ได้คิดอะไรมากอะ ทำแบบ จิตใจเป็นกลางอะนะ เอาทั้งสองฝ่ายมาหักล้างกันอะไรอย่างเงี้ยเอาความเป็นจริงเนี่ยความเป็นจริงมันมีอยู่หนึ่งเดียวใช่ไหมเอาความเป็นจริงนี่แหละ เออเวลาเท่านี้อยู่ตรงไหนยังไง ไล่ไปดู ถ้าเขาพูดความจริงมันจะเป็นจิ๊กซอว์ต่อเป๊ะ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 ไปเลยมันจะลงตัวเลย เออ เห็นไหมมันก็ลงตัวได้ของแกลงตัวอยู่แล้วแล้วมีคนยืนยันการันตีได้อีกต่างหาก เออทำไมไม่เชื่อ จริงไหมล่ะ เพราะว่าป้าแกก็อยู่ ป้าก็อยู่กับลุงตลอด ตั้งแต่กลับ เก้าโมง เก้าโมง เอ่อเก้าโมงครึ่งเนี่ย ป้าตั้งแต่แปดโมงเอาเงี้ยตั้งแต่แปดโมงที่เขาไปอยู่สวนยางนะป้าแกอยู่กับลุงตลอด อ่าอยู่กับลุงจนกระทั่งกลับมาเก้าโมงครึ่งมาถึงบ้านเนี่ยป้าก็อยู่ด้วยกัน ถูกไหมแล้วถามว่าป้าแกจะรู้เห็นได้ไหมไม่ได้สิก็แกไม่มีความผิดจะไปรู้เห็นได้ยังไง อ่าแกไม่มีความผิด